อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำงานแต่เช้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ เอ่อเราจะไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ เอ่อไปคังนัมนะคะคังนัมแล้วก็จะมีน้องคนหนึ่งที่ย้ายงานนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเอมี่นะคะ พาน้องเขานะคะ มาตรวจสุขภาพตรวจภายในที่คึมบังนะคะ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยมีเลือดออกนะคะสองวันก่อนหน้านั้นนะทุกคน ก็วันนี้ก็ตรวจภายในมีการอัลตราซาวด์เอาเชื้อไปตรวจทั้งมะเร็งปากมดลูกนะคะ และก็เชื้อหลาย ๆ ตัวที่เป็นเกี่ยวกับทางเพศนะคะ แล้วก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ เอช พี วี นะทุกคน ก็ต่อครั้งเนี่ยจะหมดครั้งละ สองแสนห้าหมื่น นะคะทุกคน แล้วก็มี สาม รอบที่ต้องฉีดนะคะ เพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ จากนั้นก็เราก็รับยาเพื่อเอ่อรับยาฆ่าเชื้อนะคะ เนื่องจากว่ามีตกขาวแล้วก็มีอักเสบนิดนึงนะทุกคน ก็รับยาไปกินนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราไปโรงพยาบาลเสร็จนะคะ เราก็มาที่เอ่อคังนัมนะคะ เพื่อที่จะพาลูกค้าของเรามารักษาฟันนะคะ ก็คือเราจะมาทุกเดือนนะคะ จากนั้นนะคะ เรากับน้องคนสวยของเราก็ไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปช้อปปิ้งนะคะ
มาดูสาวกินข้าวนะจ๊ะ
ไปเดินในคังนัมนะคะ เราก็ไปดูทั้งเสื้อผ้าไปดูทุกอย่างเลยนะคะ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆเพื่อที่จะฆ่าเวลานะทุกคน แล้วก็นี่เลยดอกไม้ก็สวยมากทุกอย่างคือแบบโอเคมาก แล้วก็เอมี่จะแนะนำนะคะร้านเอ่อเสื้อผ้าร้านหนึ่งนะคะชั้นใต้ดินนะคะคือแบบว่าทุกคนมันสวยมันปังมากๆราคาก็คือปังปุริเย่มากทุกคนคือสวยมากค่ะ มีทั้งตั้งแต่ราคาถูกยังราคากลางแล้วก็สูงเลยนะทุกคนแต่ว่าเสื้อผ้านี่คือสวยมากๆ แล้วถ้าใครวัยรุ่นนี่คือแบบโอ้โห บอกเลยว่าเสื้อผ้าฉ่ำมากนะทุกคนมีหลากหลายสีหลากหลายแนวมันหลายสไตล์มากนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบนี้แล้วช่วงนี้ก็เป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะทุกคนใส่เสื้อผ้าสบายๆเองคือเข้ากับบรรยากาศมากแล้วถ้าใครจะไปเอาไปถ่ายรูปเนี่ยคือเข้ามากๆทุกคน ก็เราก็ดูที่นี่แล้วก็เราขึ้นไปดูชั้นบนนะคะจะมีร้านหนึ่งตรงประตูสิบนะทุกคน ขึ้นไปที่ประตูสิบนะคะก็จะมีร้านโทเมโตตรงนั้นก็โอเคนะทุกคนข้างล่างก็โอเค เราก็ได้เสื้อมาด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากๆค่ะ วันนี้ก็มีสาวสวยน่ารักของเรานะคะก็มาเดินเป็นเพื่อนกับเอมี่นะคะ เราก็เดินเล่นเล่นไปคุยเล่นไปแล้วก็หาร้านไปนะทุกคน แล้วก็เราก็มาเจอแล้วนะคะ ทุกคนอยู่นี่เลยจ้า
แต่ลูกสาวเราไปแล้วนะ ลูกสาวเราเซ็กซี่นะจ๊ะ วันนี้ ไปเลือกเลยจ้า เราคือผู้ชม เสื้อผ้าเยอะมาก
ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วเรามาซื้อน้ำดื่มนะ แต่ทีเนี้ยที่แปลกใจก็คือมีภาษาไทยนะทุกคน มีทั้งภาษาจีนภาษาเวียดนามด้วยนะทุกคน โอ้โหอัศจรรย์มาก รู้เลยว่ามีลูกค้าไทยเยอะมากๆ จนแบบว่าแม้แต่เครื่องที่เราสั่ง อาหารนั้นยังต้องเป็นภาษาไทยนะทุกคน สุดยอดค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ